เจริญพรทุกๆคนนะ มาเข้าสู่ความสงบ ความ สอดคล้อง เป็นไปตาม ธรรมชาติ เป็นไปตามธรรมชาติของจิต นะที่จะค่อยๆสงบ เป็นลำดับลำดับไป การ สวดมนต์ อย่างต่อเนื่อง นะสวดด้วยความมีสติ นะโดยสวดด้วยความ มีความรู้สึกตัว นะอยู่ตลอด นะถึงแม้ว่าจิตมันจะ ออกไปคิดบ้าง นะไม่ได้อยู่กับการสวดตลอดเวลา นะแต่ ก็ดีกว่านะที่เราปล่อยให้จิตใจ ล่องลอยไป โดยไม่ทำอะไรเลย นะจิตที่สวดมนต์อย่างต่อเนื่อง นะ หรือถึงแม้เราไม่ได้เปล่งเสียงออกมา แต่จิตของเรา นะทำสมาธิ ควบคู่ไป ในระหว่างที่เราฟังเสียงสวดมนต์ นะมันมีความ นะสนับสนุน นะให้จิตของเราสามารถเข้าสู่ความสงบได้ ง่ายขึ้นนะ เพราะว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ ของบท นะโดยเฉพาะบทแห่งธรรมะ นะถึงแม้เป็นภาษาบาลีที่เราไม่เข้าใจความหมาย นะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนี่ย แต่มันก็เป็นความแปลก นะที่อาจจะ อธิบาย ได้ยาก นะว่า ทำไม การสวดมนต์ หรือการฟังเสียงสวดมนต์ มันมีส่วนช่วยนะให้จิตของเราได้เข้าสู่ความสงบ ดีขึ้นนะ ดีกว่าการไป ฟังสิ่งอื่นๆนะตลอดจนถึงการได้มา เจริญจิตภาวนา การมีสติ นะอยู่กับ ลมหายใจ นะอยู่กับการปฏิบัติทางจิตเนี่ย และมีการนำอารมณ์ โดย นะครูบาอาจารย์นะผู้ที่มาแสดงธรรมะให้เราเนี่ย นะในส่วนของอาจารย์เนี่ยนะก็ แสดงธรรม เรื่องเดิมๆนะวนเวียนอยู่กับ เรื่องเดิมๆนะ เราก็หลายคนก็ได้ยินได้ฟังอาจารย์พูดเรื่องเดิมหลายครั้ง นำอารมณ์เข้าสู่ความสงบเนี่ย นะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่อะไร นะ แต่ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเดิม นะแต่ถ้าจิตของพวกเราที่ฟังอยู่ มีสติ ฟังตาม นะหรือแม้กระทั่งไม่ได้ฟังก็ตาม แต่ว่าปฏิบัติ นะควบคู่ไป และมีเสียง นะของอาจารย์เนี่ยอยู่ในพื้นหลัง ของการปฏิบัติ นะถ้าจิตของพวกเรา นะสามารถที่จะ รักษาสติ นะมีสติ อยู่กับปัจจุบัน นะมีสติอยู่กับ ความรู้สึกตัว นะถ้าเราฝึกมาถึงจุดจุดหนึ่ง นะจิตของพวกเราเนี่ย นะมันมีความพิเศษ นะมันสามารถที่จะ ปรับ จูนนะ มันคล้ายๆกันกับ นะมันเป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกัน นะคลื่น ของจิตของพวกเราเนี่ยนะจิตของพวกเราทุกคนเนี่ย นะมันเป็นเรื่องของพลังงานนะเป็นเรื่องของคลื่น นะ แล้วบางคนอาจจะเคยได้เรียนวิทยาศาสตร์กันมาก่อน มันเป็นเรื่องของพลังงานทางจิตนะที่ สามารถที่จะ ปรับ เข้ากับสิ่งแวดล้อม นะ ในเรื่องของพลังงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สามารถ รับรู้สัมผัสได้ด้วยใจ นะผ่าน ความรู้สึก นะและ เราทั้งหลายนะ ต่างก็มี ประสาทสัมผัสทางใจ นะประสาทสัมผัสทางจิต นะที่เรียกว่า สัมผัสที่6นะ Six Sense เนี่ยนะเราต่างก็มีด้วยกันทุกคน นะ Six Sense ไม่ใช่อะไรอื่นนะก็คือจิตของพวกเรานี้นี่เอง นะจิตของพวกเราเนี่ย นะถ้าไม่มีร่างกายซะแล้ว มันก็จะเป็นช่องทางทางใจล้วนๆนะซึ่งช่องทางทางจิตทางใจล้วนๆนี้นี่แหละ มันจะเป็นช่องทางที่ นะถ้าเรา มีความนิ่งในระดับหนึ่ง นะความนิ่งของจิตในระดับที่พอจะรับรู้ สัมผัสได้ถึง นะพลังงานต่างๆเสียงเนี่ยมันก็เป็นพลังงานนะ จิตของพวกเรา ได้ยินได้ฟังเสียงผ่านหูเข้ามานะ ในส่วนหนึ่งเราอาจจะได้ยินแล้วเข้าใจ เป็นภาษามนุษย์ นะเป็นภาษาที่ เข้าใจได้ แต่ส่วนหนึ่งของจิต นะ มันไม่ได้ยินเป็นภาษาที่เข้าใจ แต่มันรับ คลื่นพลังของเสียงเข้ามา คลื่นพลังของเสียงที่ได้รับมาเนี่ย นะ ต้นกำเนิดของเสียง นะเสียงของต้นกำเนิดที่เปล่งเสียงออกมาเนี่ย จิตของพวกเรานะถ้ามีความสงบในระดับหนึ่ง แล้วก็ ปรับ จูน เข้าหาคลื่นเสียง ต้นกำเนิดของเสียงที่เปล่งออกมาได้เนี่ย นะมันเป็นเรื่องแปลกนะที่ เมื่อเรานะ เปิด จิตเปิดใจรับ ฟัง ด้วยใจที่มีศรัทธา ต้นกำเนิดของเสียงที่อาจารย์เปล่งเสียงออกไปเนี่ย นะอาจารย์ก็ พูดออกไปจาก จิตนะที่มีสมาธิในระดับหนึ่ง นะพลังเสียงของอาจารย์ นะ มันก็มีคลื่นพลังแห่งความสงบในระดับหนึ่ง พวกเรา นะถ้า รับฟังด้วยจิตที่เปิด รับด้วยศรัทธา นะจะเข้าใจ เนื้อหาสาระที่อาจารย์พูดนะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งของจิตนะที่เรามีศรัทธา และเปิดรับ ประสาทสัมผัสทางใจ ให้คลื่นเสียงของอาจารย์เนี่ย นะมันเข้าไป นะให้จิตของพวกเรานั้น มัน สอดรับ นะรับคลื่นนี้ แล้วก็ ปฏิบัติควบคู่ไป นะปฏิบัติไปเรื่อยๆนี่แหละ นะมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะที่ จิตของพวกเรา นะจะ สามารถ ปรับจูนนะเข้ากับ พลังแห่งความสงบ พลังแห่งสมาธิที่อาจารย์ พูดออกไปนะที่เปล่งออกไปทางเสียง มีพลังของสมาธิอยู่ในนั้น นะ ก็ต้องทดลองกันดูนะ เนื้อหาสาระที่พูดออกไปเนี่ย บางทีมันก็ไม่มีอะไรนะเป็นเรื่องเดิมๆแต่ทำไมเรายังฟังกันแล้ว นะบางคนก็อาจจะเกิดความรู้สึก นะสงบมากขึ้น นะสงบได้ ดีกว่าที่เรามานั่งเฉยๆ นั่งโดยไม่ฟังอะไร นะมันก็เป็นเรื่องที่ต้องไปพิสูจน์กันนะว่ามันเป็นมีผลแบบนั้นกันไหมนะ ก็ลองดูนะให้จิตของพวกเรา ค่อยๆเข้าสู่ความสงบตั้งมั่น เป็นลำดับลำดับไป นะ สงบด้วยความตื่น รู้ นะรู้ธรรมะ ตามความเป็นจริง เราจะไม่ได้สงบ แบบไม่รู้อะไร ความสงบของเรา จะเป็นความสงบ ที่มี ตัวปัญญาประกอบอยู่ในนั้น เป็นความพร้อมของจิตนะที่จะเรียนรู้สภาวะธรรม เวลาจิตสงบ อย่างถูกวิธีนะสงบแบบตื่นรู้เนี่ย มันจะมีความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้น ในขณะที่จิตสงบ ความรู้สึก ที่ละเอียดอ่อนนะเป็นความรู้สึกที่ สัมผัสได้ รับรู้ได้ ผ่าน ร่างกายเรานี่แหละ นะ จิตที่สงบอย่างถูกวิธีนะที่เป็นสัมมาสมาธิ นะจิตมีสมาธิ แบบถูกต้องเนี่ย มันจะมีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา นะอาจจะไม่ใช่รู้สึก ทั้งตัว นะอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น แต่อย่างน้อย มันก็ยังต้องมีร่างกายนี้ ปรากฏ ให้เรารับรู้ และร่างกายทั้งร่างนี้ มันก็จะแสดงความรู้สึกต่างๆขึ้นมาเป็นระยะระยะ นะ ความรู้สึกละเอียดบ้าง ความรู้สึกไม่ละเอียดบ้าง ความรู้สึกหยาบหยาบบ้างนะหรือจะเป็นความรู้สึกในลักษณะไหนก็ตาม ที่มันปรากฏผ่านร่างกายนี้ นะจิตเราเมื่อมีความสงบอย่างถูกวิธีเนี่ย เราจะพอรับ ความรู้สึกเหล่านั้นได้นะ ให้เรามองทุกอย่าง ความรู้สึกทุกชนิดที่เกิดขึ้นขณะที่เราสงบเนี่ย นะอยู่กับเขานะด้วยความ นิ่งเฉย แล้วก็ ดูเข้าไป นะกระบวนการเห็น รับรู้ความรู้สึกต่างๆได้ อย่างต่อเนื่องเนี่ย นะมันจะทำให้จิตของเราได้ มีประสบการณ์กับธรรมะ นะมีประสบการณ์กับธรรมะที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกก็เป็นธรรมะ นะเป็นธรรมะชนิดหนึ่ง เป็นสังขารธรรม เป็นธรรมะที่มีการปรุงแต่ง นะเกิดขึ้นมาจากเหตุปัจจัยบางอย่าง ให้จิตเราได้เห็นว่า นะความรู้สึกต่างๆที่เกิดนะล้วนแต่เปลี่ยนแปลง และในที่สุดก็ดับสลายลงไป ต่อหน้าต่อตา นะจิตเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นการดับสลายนี่แหละ นะมันจะเป็นกระบวนการ เติมความเข้าใจ เติมปัญญา นะให้จิตมันได้เห็นธรรมะ เข้าใจธรรมะ โดยที่ไม่ต้องสอนอะไรเขามาก นะแต่การที่เราจะเห็นแบบนั้น เห็นแบบไม่ต้องสอนได้เนี่ย นะจิตมันต้อง เห็นอย่างต่อเนื่อง เห็นตั้งแต่เกิด จนมันดับสลายไป เห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงของ สภาวะธรรมทั้งหลายที่เป็นของละเอียดนะ ส่วนใครที่ยังไม่สามารถรับรู้ ความรู้สึกละเอียดได้ นะเราก็อยู่กับ ความรู้สึกที่มันไม่ละเอียด ความรู้สึก ตึง แน่น อึดอัด นะความรู้สึกทุกชนิด มีค่าเท่ากันหมด นะมีคุณค่าเท่ากันนะไม่มีความรู้สึกใดที่มันจะดีกว่าหรือแย่กว่า ล้วนแต่เป็นธรรมะทั้งสิ้นนะ เราจะวางเฉยนะในการปฏิบัติเนี่ย ให้เราวางเฉยต่อทุก สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง นะเพื่อให้จิตของเรามันนิ่ง นิ่งและเข้าใจนะด้วยตัวมันเอง นะสืบต่อการปฏิบัติกันไปเรื่อยๆนะ